สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้เรามาอยู่กับงาน บูรณะสระเก่านะครับ กับทีมงานปัตตานีณภัทรรุ่งกิจนะครับ นี่ก็เริ่มมาได้เกือบสัปดาห์กว่านะครับ ผมผมเพิ่งได้ถ่ายเหมือนกันนะครับ วันเสาร์วันนั้นก็ไม่มีเวลานะครับมาถ่ายมาเยี่ยมเฉยๆนะครับตอนนั้น มีติดล่มนะครับขึ้นควนตรงนั้นนะครับปากบ่อเลยนะครับ มันเลยนะครับ มีแต่สองสี่นะครับกับ สองแปดหนึ่งเก้าห้านะครับ สายวิ่งนะครับสายแบก เดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับอ่าปากบ่อ แหมวันแรกที่วิ่งนะครับแหมมีติดล่มระเนระนาวเลยนะครับ เพราะว่าทางมันยังไม่ได้แน่นนะครับเริ่มวิ่งวันแรกนั้นแกตักอยู่ ปากนู้เลยนะครับลากมาฝั่งนี้ มีแมคโครก็อยู่สองคันวันนั้น วันนี้มาอยู่สี่คันนะครับโอ้โหมาเพิ่มอีกสองคัน ไม่รู้อีกคันหนึ่งเป็นรุ่นอะไรนะครับรุ่นแปดหรือเปล่าแล้วก็รุ่นสิบสองคัน เดี๋ยวจะลงไปในบ่อนะครับเดี๋ยวให้ ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ผมมีอีกนะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ ก็แกแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ น่าจะยาวไกลนะครับงานนี้ ไม่รู้กลางคืนแกทำหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็มันใกล้จาก หมู่บ้านคนนะครับอ่าถ้าทำก็ไม่น่าจะรบกวนชาวบ้าน นะครับ ถ้าได้ยินก็เสียงอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันอยู่ไกล เหมือนกันนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ อันนั้นเป็นบ่อเก่านะครับที่เขาขุดทรายไปนะครับ แต่ก็ฝั่งนู้นเป็นสระเหมือนกันข้ามไปมันเป็นขั้น แนวติดกันเลยนะครับอ่า เป็นของ ไฮเจมิงครับที่ทำเมื่อก่อนบูรณะไป ปีก่อนนะครับ ก็สระนี้ได้ที่พี่เดียวนะครับ ช่างเดียว ตอนนี้ณภัทรรุ่งกิจนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขับไป ฝั่งนู้นนะมาเดี๋ยวอ้อมไปนะครับ อืมมีรถตักนะครับ อ่า วีโรเดอร์ครับ อืม กำลังเคลียร์คิวอยู่นะครับ พอพื้นที่อีกเยอะนะครับ อ่า น่าจะถมได้อยู่ครับแนวนั้น ของไอ้ยีเจมิงเมื่อก่อนก็ถม อ่า ฝั่งฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แกวิ่งมา สูงอยู่เกือบ สองเมตรกว่านะครับ คิวดินที่เอาออกจากสระเก่านะครับ ติดถนนเลยนะครับ อ่า ฝากฝั่งนี้เข้าไป อันนี้ก็น่าจะ มาอยู่ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอีกโซนหนึ่งยังไม่ได้ตักออกไปนะแกแบ่งไว้นะ ฝั่งนี้ก็ต้องขุดออกไปเหมือนกัน อืม ไม่รู้จะถมแถวไหนอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ อืม อยากชมงานนี้นะครับ อ่า อยากชมพวกสิบล้อดันดิน ขึ้นควนขึ้นปากบอนะครับ อ่า คอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ เออ น่าจะมันเลยนะครับ อืม พวกนี้ โอ้โห สองแปดนะครับ อยู่ดีนั้น ผมเข้าใจผิดมาตลอดนึกว่าสามเจ็ดนะครับ ไม่ใช่ครับ เป็นสองแปด เป็นรุ่นแปดเหมือนกันนะครับ รุ่นแปดสองคัน แล้วก็รุ่นสิบสองคัน Super เอ็กซ์ เอ็ม ด้วยเหรออ่า โอ้ แรงเหลือนะครับ แปด โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปในบ่อนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ผมมาอยู่ในบ่อแล้วนะครับ ในสระ มาอยู่กับสองเจ็ดนะครับ อ่า ก็เป็นรถ เจ้าถิ่นนะครับ มาวิ่งร่วมกับพี่เดียวนะครับ วารีพัฒนากิจนะครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ปากขึ้นสระนะครับ เดี๋ยวมาชมอันนี้อีกห้านาทีเดี๋ยวถ่ายครบนะครับ เกือบ ให้เป็นสิบนาทีนะครับ โอ้ โอ้ลงมาฝั่งนี้พอดีนะครับ โอ้โห ดูนะครับ เก้าห้าถอยนะครับ รอ อืม แข่งใช้ได้นะครับในบ่อนี้ อืม อืม ทีมงานโกเบนะครับอืม โอ้ นี่ใส่ให้ ให้ลอยหน้าเลยนะครับอ่ะ ดูเทคนิคการวิ่งใน ในบ่อนะครับ ใส่ด้านหลังเป็นกองใหญ่เลย ไม่ให้กดหน้านะครับ คือว่าข้างหน้านี่ผม แทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่ก็ วันเสาร์ สามวันนะครับโอ้โหเร็วมากเลยแกขุดถึงได้ขนาดนี้แล้วนะครับวิ่ง โอ้ ดูสองเจ็ดออกตัวนิดนึง เออเอา ไม่ให้สัญญาณนะ อืม อีโวทูนะสองเจ็ด เมื่อวันเสาร์นะแหมติดติดเลยครับติดแงกอยู่ตรงนั้นแก อืม นี่ก็ ตอนทรายบางๆนะครับ ตากแห้ง รถ ไม่มาก็ รวงขึ้นมาตากก่อนนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะได้สามคลิปอยู่นะครับอ่าปากบ่อคลิปหนึ่งแล้วก็ไปที่ รถตักแอร์ ดันคลิปหนึ่ง อันนู้นก็ดิสมอเล่แล้วนะครับอ่าไม่รู้ น็อกยังไงนะครับเกียร์หรือว่า อย่างอื่นนะครับ ตอนนี้ก็คลิปสามสามหกนะครับอ่าเจนทูก็เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับยังไม่มีเวลาเลยนะครับต้องไป มีคนเขาขอมา หลายหน้างานเกินนะครับอ่าไม่รู้จะไปอันไหนดีนะครับเดี๋ยว ผมวางแผนไม่ถูกเลย อันนี้ก็ต้องมาฝั่งนี้ก่อนนะวันนี้ หลายวันแล้วนะครับสัปดาห์กว่าไม่ได้มาสักทีนึงนี้ถ่ายเป็น คลิปแรกก่อนนะครับประเดิมเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมขอจบด้วยคันนี้แล้วกันออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปยืนอยู่ปากบ่อนะครับ โอ้วันแรกผมว่าน่าจะสนุกนะครับวันนั้นที่มาโอ้ไม่มีเวลาเลยวันนี้มีธุระด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ได้ดูรถติด กันระเนระนาดเลยนะครับ ทางแรกเริ่มนะครับมันยังไม่แข็งพอนะครับ มันยังไม่ได้แน่นนะครับ อืมดูนะครับยังทำเงินได้อีกครับนี่ อ๋อเป็นตัวสองสี่นะครับอ่าโทษทีนะครับ เข้าใจผิดไว้ อืม ไม่รู้เกียร์อะไรนะครับ แซด เอฟ หรือเปล่า อืม โอ้ ไม่โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นไปนะครับนี่ โอ้ แหมท่อยังลั่นเลยนะครับคันนี้ แหมสนุกเลยประเดี๋ยวได้อยู่ปากบ่อนะครับคลิปต่อไปนะครับ อ่าโอเคขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ